Utenriksdepartementet i Oslo for å markere toårsdagen for Mahsa Aminis død trettende september tjue tjueto. Da ble Amini pågrepet av iranske myndigheter fordi hun ikke var tilstrekkelig tildekket på håret. Hun døde.
มาได้เวลากินแล้วพี่น้องขนมจีน ผัก อากาศหนาวมื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็เลย ไอ้ก่อไฟ มาไอ้ใบแมงลักสะระแหน่ล้างยังดีแล้วสะระแหน่ข้างล่างอีนางนี่แหละที่สวนอีนางนี่แหละเก็บไปล้างสามสี่น้ำแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้แล้วก็มาล้างอีกสองน้ำนะคะเนาะแล้วก็ผักชีลาวแล้วก็ใบเลื่อย <coughs> ผัก <coughs> พืชผักสวนครัวขอตัวเข้าไปมากินกับอัน กินกับแกงไตปลาได้มาจากเมื่อวานนี่ได้มาจากร้านเมื่อวานนี่พี่น้องแกงไตปลาแซ่บๆอุ่นร้อนๆเหลือกินจากเมื่อวานนี่เอาใส่มันนำโอ้ยเนื้อปลาบักย่างหลายเลยแกงไตปลาแกงไตอุ่นฮ้อนๆนี่นางท่านได้เฮ็ดข้าวสายพ่อใหญ่กินอยู่เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันหิวเนาะพี่น้องเพิ่นเพิ่งตื่นเพิ่นก็ยังบ่ทันหิวนะอากาศเย็นๆไอ้นางล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวเพื่อที่จะไปเฮ็ดงานแล้วค่ะพาพี่น้องมากินขนมจีนก่อนอืมเป็นตาแซ่บอืมมันต้องกินมือเนาะอืมนี่มันต้องกินมือพี่น้องมันจังสิสะใจกินซ้อนบ่คือว่ะอืมนี่โอ้ยผักหลายๆกินกับพืชผักสวนครัวนี่มันต้องกินกับอันน้ำยาปลาอืมอืมอืมหอมอีนางขี้ข้านเฮ็ดน้ำยา <coughs> พอดีมีอันแกงไตปลาเลยกินแกงไตปลาเลยล่ะอืมอืมครับข้าวเช้า อืม เผือก อืม โอ้ยตกใจเบิด
Ute og spise?
อืม <laughs> นะ
Det syns jeg.
พยายถามว่าเธอนั่งกินข้างนอกเธอบ่หนาวบอกฉันเนี่ย หนาวหรอกฉันหนาวมึน <laughs> ที่จริง <coughs> จะเปิดฮีเตอร์ก็เปิดได้เด้อ แต่อีกการเปิด เพื่อนนี่ก็เป็นเพื่อนแบบทำความร้อน แค่เปิดไฟซื่อๆจะกี่การเปิด บ่ได้ออกมาโดนมาออกมากินข้าวซื่อๆ แล้วก็กลับเข้าไปข้างใน เปิดเปิดไฟให้หยังว่าบ่ อืม อร่อย แต่ผักชีลาวอันนี้มันบ่ค่อยอะ หอมคือผักชีลาวไทย กินแล้วรสชาติมันสิอ่อนกว่า ของประเทศหยังด้วย มันสิมาแต่ใบแบบนี้ล่ะ แต่ถ้าเป็นผักชีลาวไทยมันสิมาทั้งรากเลย ทั้งต้นทั้งราก เรื่องสีบ้านอีนางอยู่ในไทย อีนางเฮ็ดสีบ้านเบิดไปทั้งหมดเก้าหมื่น เก้าหมื่นบาท รวมทั้งหมดเลยเด้อัน รวมสีภายใน สีภายนอก สีหลังคา แล้วก็รวมค่าสร้าง บ้านอีนางขนาด สี่คูณสี่ห้องหนึ่งสี่คูณสี่ทั้งหมดหกห้องเพราะมันจะเป็นทรงยาวเนาะ รวมทั้งหมดค่าส่งค่าสร้างค่าของซื้อของกระจุกกระจิก รวมทั้งเบิดนะเก้าหมื่นบาท รวมติดบัว บัวในบ้านอ่ะนะ บัวเทิงบัวล่าง ในบ้านอ้อมบ้านนะ รวมทั้งเบิด อีนางจ้างแต่สร้าง ค่าแรง ส่วนค่าของซื้อเอง เลือกซื้อเอง อีนางบ่ได้มีเงินก้อนเฮ็ด แบบวางเงินทีเดียวเฮ็ดบ่มี เฮ็ดทีละอย่าง ไปทีละอย่าง ช่างก็เฮ็ดงานดีดีพี่น้อง โชคดีได้ช่างแถวบ้าน เฮ็ดงานดีขนาด เฮ็ดงานไวพร้อม หาเงินนำก็บ่ทัน <laughs> เป็นงานดี เก็บงานดี เก็บงานละเอียด ถูกใจอยู่ กลับไปไทยก็บ่รู้ว่าพ่อใหญ่เพิ่นสิกลับบ้านนำบ่ เบิ่งทรงแล้วเพิ่นคือสิบ่กลับนำดอก เลาสิอยู่แต่พัทยา อืม มีผักชีลาวมีใบเลื่อยนี่เป็นตาเฮ็ดต้มยำเนาะต้มยำหัวปลาทะเล ต้มยำหัวปลาโทสนี่แซ่บพี่น้อง หัวปลาโทสเฮ็ดอันแกงอ่อมก็แซ่บ แต่รู้สึกว่าหัวปลาอีนางสิเบิดแล้วสิบ่มี บ่มีแล้วคิดว่ามีแต่ไข่ปลา คิดว่านะ อยู่ในตู้ฟรีซข้างล่างนะ อืม ตะกี้น่ากินแกงไตปลาบ่เป็นเด้พี่น้อง มากินเป็นตอนที่นางไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ สมัยนู้น มารู้จักแกงไตปลาอยู่กรุงเทพ สมัยเฮ็ดงานร้านข้าวแกงวัดศรีอะ วัดศรีบุญเรืองผู้ใดรู้จักเนี่ย ท่าเรือนะท่าเรือวัดศรีบุญเรืองนะ ยังเคยเฮ็ดงานอยู่นั่น เฮ็ดอยู่นั่นหลายปีอยู่ สมัยตอนหมอยเพิ่งเกิดใหม่ๆ <laughs> เขาเฮ็ดงานแต่อายุสิบสี่ปี บ่เคยเฮ็ดงานหยังเลย ถามว่าตอนตอนอยู่บ้านเฮ็ดเฮ็ดงานบ่ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดม่อๆแม่ๆงานไร่งานสวนม่อๆแม่ๆบ่ได้จริงจังเพราะว่าเขายังก็ยังเด็กน้อยอยู่อะนะ ไปเฮ็ดงานจริงจังตอนอายุสิบสี่ปีอะตอนขึ้นไปอยู่กรุงเทพ เฮ็ดงานร้านข้าวแกง อีนางเฮ็ดงานโซโลโซตายตั้งแต่อายุสิบสี่ปีตั้งแต่เฮ็ดงานเฮ็ดงานแบบจริงจังตอนอายุสิบสี่ปีเฮ็ดงานร้านข้าวแกง โซโลโซตายไปแต่เช้า เฮ็ดงานมื้อหนึ่งก็หลายชั่วโมงอยู่เดะ เฮ็ดจนเฮ็ดกับข้าวเป็นกับข้าวส่วนแต่ส่วนมากจะเป็นกับข้าวภาคกลาง จนเฮ็ดกับข้าวเป็นจนไปจ่ายตลาด ไปจ่ายตลาดคนเดียวถือของหนักๆสองข้างน่ะ ย่างจากตลาดบางกะปิมาวัดศรีน่ะ บางเทื่อน่ะ หนักก็หนัก บ่ได้ขึ้นรถบ่ได้หยังย่างมา ย่างกลับมา บางละเทื่อคิดในใจซัมพ่อเนาะกูเตี้ย ถือของหนักๆสองข้างอะ แทบจะข้างละสิบกิโลเอ้าหมูไก่เนื้อผักเพิกนู่นนี่นั่น เจ้าของร้านให้ไปซื้อนะ แล้วถ้าโตผู้น้อยนะ ถือสองข้างหนักก็หนัก แต่กว่าจะย่างจากตลาดบางกะปิมามาวัดศรีน่ะ โอ้ ผ่านมาแล้ว ผ่านมาเบิดทุกอย่าง อืมจะดึงเสื้อ เสื้อให้ตัวกระโปรงอยู่ <laughs> เฮ็ดอยู่หลายปีอยู่เฮ็ดจนได้ผัว เฮ็ดจนออก นี่นางเคยเฮ็ดงานอยู่นั่น เฮ็ดเป็นเบิดซุอย่าง เฮ็ดตั้งแต่ค่าแรง ร้อย ร้อยอะไรร้อยห้าสิบบ่ ร้อยห้าสิบจนกระโดดขึ้นมาเป็นมื้อละสี่ร้อย เฮ็ดทุกอย่างเนาะ ไปเปิดร้านแต่ตีห้า บางที่ย่างไปเปิดร้านคนเดียวอะ ย่างเข้าในวัดสีมืดก็มืดเปรี้ยวก็เปรี้ยวหมาก็หลาย ย่างไปเปิดร้าน จนไปเฮ็ดกับข้าว เปิดร้านเสร็จไปเฮ็ดกับข้าวหุงข้าวเฮ็ดกับข้าวเข็นข้าวมาขาย จนเก็บร้านเก็บร้านสามทุ่มสี่ทุ่ม มื้อสี่ร้อย แต่เงินบ่เหลือเพราะว่า มันได้เป็นรายวันรายวันแล้วเราอยู่ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยพี่น้อง อยู่กรุงเทพอ่ะช่วงวัยรุ่นมันจะมีหมู่เนาะ มีเงินก็ไปเที่ยวห้องเที่ยวห้างเที่ยวตลาด ซื้อนั่นซื้อนี่กิน เงินบ่ค่อยได้ช่วยแม่ดอกตอนนั้น <laughs> แม่ยังบ่ทันได้ผัวใหม่ตอนนั้นน่ะ ยังบ่ทันได้ผัวใหม่แล้วก็กำลังคบหาดูใจกับผู้ชายแม่น่ะ กำลังได้แฟนใหม่ อีนางก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นเนาะเฮ็ดงานได้เป็นรายมื้อ มื้อสี่ร้อยมามันสิไปเหลือติ นู่นกินเที่ยวกับหมู่ บ่ได้ช่วยเหลือค่าห้องค่าห้องค่ากับข้าวแม่จนแม่ด่า <laughs> ขำจิ๋หาย <laughs> ให้แม่นั่งเฮ็ดงานคนเดียวเนาะเลิกกับเลิกกับพ่อเลี้ยง เลิกกับพ่อของน้องเนี่ยล่ะ พากันหนีจน พากันหนีความจนอดๆอยากๆอยู่บ้านหอบลูกหอบเต้าขึ้นกรุงเทพไปเบิดทุกคน แม่คนหนึ่งลูกสามคน แม่เฮ็ดงานทำความสะอาด อยู่คอนโด จ่ายเองคนเดียวเบิดทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นค่าห้องค่าน้ำค่าไฟค่ากิน ค่าโรงเรียนน้องอีนางบ่ช่วยจักบาท <laughs> ตอนนั้นมันจะไปคิดอีหยังเนาะมันก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นช่วงเด็กน้อยแหม ได้เงินรายวันมาก็ไปพู้นไปเที่ยว ไปเข้าห้าง อีนางบ่ได้ซื้อของแต่งตงแต่งตัวอิหยังหลายเดะบ่ได้แต่งตัวเซ็กซงเซ็กซี่ด้วย เบิดไปกับของกิน อืมเบิดไปกับของกิน บางทีได้เงินมาขายของอยู่เนี่ยเอาน้ำไปแล้วสิบบาท น้ำโค้กใส่น้ำแข็ง เอาขนมไปแล้วน้ำอ้อยไปแล้วจั่งซี้เบิดไปแล้ว <laughs> สมัยนั้นบ่ได้ซอยแม่สักบาทสมัยนี้บ่ ได้เลี้ยงเบิดทั้งแม่ทั้งน้อง <laughs> ขำเจ้าของ <laughs> เวรกรรม มันม่วนพี่น้อง ชีวิตวัยรุ่น แต่อีนางผ่านช่วงนั้นมาได้ ผ่านช่วงที่แบบว่า ลำบากตกต่ำสุดๆจนมามีทุกมื้อนี้ ผ่านมาได้ คือดวงอีนางน่ะจะเป็นคนที่แบบว่า พอสิตก พอสิตกจมดินแล้วก็มีคนใหญ่ผู้ใหญ่อุ้มชูขึ้นมา พอใกล้สิตกตกต่ำใกล้สิตกต่ำสุดๆแล้ว มันก็มีคนคนผู้หลักผู้ใหญ่อุ้มชูขึ้นมา ดวงอีนางจะเป็นแบบนี้ตลอด พอดีผ่านมาอีนางสิเป็นคนที่แบบว่า บ่คิดร้ายไผบ่ให้ร้ายไผ บ่เว้าบ่ด่าผู้ใดบ่ดูถูกผู้ใด ดีบ่ดีก็ขึ้นอยู่ที่เฮาเอง เฮาไปเห็นคนที่เขาเฮ็ดอิหยังบ่ดีกว่าเฮาด้อยกว่าเฮาต่ำกว่าเฮาอีนางบ่เคยไปว่าไผ บ่เคยไปดูถูกเขา แล้วแต่เขา อีนางเชื่อเรื่องนี้นะ เรื่องนี้เป็นสาเหตุที่เฮ็ดให้ชีวิตอีนางบ่ตกต่ำ จะเจอคนบ่ดีก็บ่ถึงกับแบบว่า บ่ดีเลย แต่ถามว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเจอคนบ่ดีบ่ก็มี แต่ก็บ่ถึงกับแบบว่า เฮ็ดให้เราเดือดเนื้อร้อนใจอิหยังมากมายน่ะนะ อืม การที่เราไปว่าคนอื่นไปดูถูกคนอื่นเนี่ย นั่นก็เป็นบาปอย่างหนึ่งนะ นั่นเป็นบาปติดตัวอย่างหนึ่งเพราะว่าจิตใจเรามันบ่สงบ เราไปปากเราคำพูดของเราไปไปพูดไปว่าให้คนอื่น ให้เขามีความรู้สึกที่บ่ดีให้เขารู้สึกเสียใจ เป็นทุกข์ในใจนั่นก็คือบาปของเราแล้ว อันนี้เรื่องจริง อืมคันเราบ่ไปเบียดเบียนคนอื่นนี่เชื่อได้เลยชีวิตเราบ่มีทางตกต่ำอิ่มแล้วพี่น้องเดี๋ยวนางสิไปถามพ่อใหญ่อีกรอบนึงว่าเธอสิกินอาหารเช้าหรือยังถ้าเธอยังบ่กินก็คือเธอจะต้องเฮ็ดเองแล้วเพราะว่าฉันจะไปเฮ็ดงาน <laughs> คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อรับจำพอกันคลิปใหม่ค่ะอีนางเดินทางไปเฮ็ดงานก่อนค่ะวันเสาร์ก็เฮ็ดงานถึงสามทุ่มคือเก่าเอ้ยเฮ็ดงานถึงสองทุ่มแต่กลับมาฮอดบ้านน่ะสามทุ่มกว่าคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ขับรถไปอีกคือเก่าค่ะบ่นั่งรถอ่าประจำทางไปแล้วเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นบ่ให้นั่งรถประจำทางไปเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วพบกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบาย